สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้ก็จะมาเกี่ยวกับคดีหนึ่งอีกหนึ่งคดีนะครับ ในช่วงอังกฤษในยุคปี หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะครับ กับเรื่องราวของ Sarah Dazley นะครับ หรือว่าที่รู้จักกันในนาม The Potton Poisoner เคยคิดไหมครับว่าคนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดอาจจะเป็นคนที่อันตรายที่สุด เรื่องราวที่จะเล่านี้ก็คือเป็นคดีที่ยืนยันความคิดนี้ได้อย่างน่ากลัวนะครับ ซาร่าเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบสี่ ปีจากหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อพอตทอนนะครับ ในเขตเบดฟอร์ดไชร์ ประเทศอังกฤษ กลับกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้วิธีการที่โหดร้ายแล้วก็เงียบงันก็คือการวางยาพิษนั่นเอง แล้วมาดูกันนะครับว่าซาร่าเป็นใครแล้วก็มาจากไหน เธอฆ่าใครไปบ้างและทำไมถึงฆ่ากระบวนการพิจารณาคดีที่สะเทือนขวัญนนี้นะครับ แล้วก็ผลสุดท้ายที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์การประหารชีวิตในประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับผม Sarah Dazley นะครับ เกิดในปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ในฐานะเด็กกำพร้าที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ในยุคนั้นผู้หญิงที่ไม่มีเงินไม่มีทองตัวเลือกในชีวิตมันก็น้อยมากนะครับ ในปี หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะครับ เธอก็ได้แต่งงานกับซีมอนมีดนะครับ ผู้ชายที่ทำงานเป็นคนงาน แล้วก็มีลูกชายด้วยกันนะครับ ในชื่อว่าโจนานะครับ แต่ว่าความสุขนี้ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพียงแค่ไม่กี่เดือน ซีมอนก็เริ่มป่วยด้วยอาการแปลกๆ ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ตามด้วยลูกชายเล็กของโจอย่างโจนานะครับ ที่เสียชีวิตด้วยอาการคล้ายๆกันนั่นเอง ในยุคนั้นการเสียชีวิตด้วยโรคป่วยเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือซาร่ากลับไม่เศร้าโศกเลยนะครับ หลังจากงานศพเธอก็ย้ายไปอยู่กับน้องสาวอีกนะครับ และก็ไม่นานก็พบรักใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือวิลเลียม และในยุควิกตอเรียนนะครับ การที่ผู้หญิงไม่แต่งงานใหม่เร็วเกินไปก็จะถูกมองว่าผิดปกติ แต่ซาร่าไม่สนใจคำนินทานั้นนั่นเองนะครับผมในปี หนึ่งแปดสี่สอง นะครับ ซาร่าได้แต่งงานกับวิลเลียมดัสเลย์นะครับ แต่แต่การแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปด้วยดี วิลเลียมเป็นคนที่หิวโหยแล้วก็ชอบดื่มเหล้า แล้วก็บ่อยครั้งก็ชอบใช้ความรุนแรงกับซาร่าด้วย แต่สิ่งที่วิลเลียมไม่รู้ก็คือเขากำลังอยู่ในแผนการอันชาญฉลาดของซาร่านั่นเอง จนกระทั่งในเดือนตุลาคมในปี หนึ่งแปดสี่สอง วิลเลียมเริ่มป่วยด้วยอาการเดียวกับสามีคนแรกของซาร่าก็คือท้องเสียคลื่นไส้แล้วก็อาเจียน พร้อมด้วยอาการแปลกๆที่แพทย์ในยุคนั้นไม่สามารถวินิจฉัยได้ อีกสิ่งหนึ่งก็คือในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ มีพยามีพยานหลายคนเห็นซาร่าเข้าออกร้านยาขายยาในหมู่บ้านพอตทอนเพื่อซื้ออาร์เซนิกสำหรับกำจัดหนูนะครับ หรือยา กำจัดหนูนั่นเอง ในวิกตอเรียนนะครับ การซื้อสารหนูเป็นเรื่องปกติ เพราะใช้กำจัดหนูและก็แมลง แต่ซาร่าซื้อมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ เธอนำสารหนูมาผสมกับแป้งทำเป็นเม็ดยาแล้วก็บอกวิลเลียมว่าเป็นสมุนไพรรักษาโรคนั่นเอง วิลเลียมก็ได้เสียชีวิตในเดือนตุลาคมในปี หนึ่งแปดสี่สอง และก็นี่คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่จะเปลี่ยนชีวิตของซาร่าไปตลอดกาลนะครับ เมื่อวิลเลียมเสียชีวิตนะครับ ญาติก็เริ่มสงสัยกันแล้วว่า เอ้ยทำไมถึงต้องเสียชีวิต แล้วก็ซาร่าก็ดูไม่เศร้าโศกเลย และยิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็อีกนะครับ ก็คือ เคยทำแบบนี้มาแล้วกับสามีคนแรกนั่นเอง จนกระทั่งตำรวจก็เริ่มได้เข้ามาสอบสวนแล้วนะครับ ที่ทำให้สิ่งที่เขาตกใจก็คือหลักฐานแรก ใบเสร็จจากร้านยาที่บันทึกการซื้อสารหนูของซาร่าหลายครั้ง หลักฐานที่สองคือการเปิดหลุมศพของเซมอนและก็โจนานะครับ พบสารหนูในร่างกาย หลักฐานที่สามนะครับ แอนนะครับ น้องสาวของเซมอน ได้แบบได้เล่าให้ฟังว่าก็เคยป่วยหนักหลังจากกินยาสมุนไพรที่ซาร่าให้เหมือนกันนะครับ การพิจารณาคดีเริ่มต้นที่เบดฟอร์ด ในเดือนกรกฎาคมในปี หนึ่งแปดสี่สาม ซาร่าพยายามอ้างว่าวิลเลียมเป็นคนฆ่าเซมอนและก็โจนาเพราะความอิจฉาริษยาและเธอฆ่าวิลเลียมเพื่อแก้แค้น แต่เรื่องโกหกนี้ก็มีช่องโหว่มากเกินไปนะครับ ทำไมซาร่าถึงไม่แจ้งตำรวจถ้าวิลเลียมเป็นคนฆ่า ทำไมเธอถึงต้องซื้อสารหนูเอง และทำไมพยานหลายคนเห็นเธอทำยาเม็ดให้วิลเลียมกินนะครับ คณะรู้ขุนใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีในการตัดสินว่าซาร่ามีความผิด ผู้พิพากษาได้พูดถึงเธอว่าเธอเป็นคนที่ไร้หัวใจอย่างสิ้นเชิงนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งในวันที่ ห้า สิงหาคมในปี หนึ่งแปดสี่สาม นะครับ ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่ประวัติศาสตร์อังกฤษก็ได้เปลี่ยนไปนะครับ ซาร่ากลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ถูกประหารชีวิตในเบรดฟอร์ดในรอบ สิบ ปี แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุค ระบาดของพิษนะครับในอังกฤษนั่นเอง และในระหว่างปี หนึ่งแปดสี่สาม จนถึง หนึ่งแปดห้าสอง มีผู้หญิงถึง ยี่สิบสอง คนถูกประหารชีวิต โดย สิบเจ็ด คนเป็นการวางยาพิษคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ฝูงชนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนมาดูการประหารชีวิตซาร่า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในยุคนั้นนะครับ การประหารชีวิตในสาธารณะเป็นการลงโทษและการเตือนใจสังคมนั่นเองนะครับผม ผลกระทบต่อสังคมนะครับ รัฐบาลเริ่มควบคุมการขายสารหนูอย่างเข้มงวด การพัฒนาเทคนิคการตรวจสอบสารพิษในร่างกาย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงกฎหมายเกี่ยวกับการฆาตกรรมด้วยยาพิษนั่นเองนะครับผม แล้วซาร่าได้มีสร้างอะไรไว้บ้างใช่ไหมครับ เธอก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของภัยอันตรายจากภายในนั่นเองนะครับ ก็คนข้างในคนรู้จักคนใกล้ชิดพวกนี้นะครับ คดีของเธอก็ถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือละครแล้วก็เรื่องเล่าต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ทำให้สังคมวิกตอเรียนตระหนักถึงความสามารถในการฆ่าของผู้หญิงนั่นเอง แล้วก็ยังมีคำถามที่ยังมีคาใจอยู่อย่างเช่นว่าซาร่าฆ่าคนแค่สามคนจริงหรือไม่ หรือว่ามีเหยื่อรายอื่นอีกที่เรายังไม่รู้นะครับผม เรามาสรุปประเด็นสั้นๆของคดีนี้กันนะครับผมอย่างเช่นจุดเริ่มต้นก็คือชีวิตที่ยากลำบากนะครับ เด็กกำพร้าที่ต้องแต่งงานเพื่อความอยู่รอด แต่เลือกใช้การฆาตกรรมเป็นทางออกนั่นเอง วิธีการที่เงียบงันนะครับ การใช้สารหนูผสมกับยาเม็ด แสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความโหดเหี้ยมของเขานั่นเอง ความล้มเหลวของระบบในยุคนั้นนะครับ การตรวจสอบการตายก็ยังไม่พัฒนานะครับ ทำให้ซาร่าฆ่าได้หลายคนก่อนถูกจับได้นั่นเอง แล้วก็คดีนี้ก็ได้เปลี่ยนกฎหมายและก็ระบบการแพทย์และการรับรู้ของสังคมเกี่ยวกับการฆาตกรรมด้วยยาพิษนะครับ คดีของซาร่าก็สอนว่าบางครั้งภัยอันตรายที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็มาจากคนที่เราไว้วางใจที่สุดนั่นเอง แล้วก็ความชั่วร้ายไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบที่เราคาดหวังไว้นะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของซาร่านะครับ หรือว่า The Potton Poisoner นะครับ ที่เราได้หาเรื่องราวสั้นๆมาให้เราได้เกี่ยวข้องกับในวันนี้นะครับ ในวันที่ ห้า สิงหาคมนั่นเองนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของวันนี้มีอะไรหรือวันนี้ในอดีตนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็หามาทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ